กุมารน้องเก้าให้โชคลาภ ถูกลอตเตอรี่ สิบเจ็ด ใบดีใจ นี้มีเลขเด็ดงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ มาฝากนะคะ เจ้าของร้านซักรีดมาแก้บนกุมารทองน้องเก้า เลิฟเลิฟหลังได้โชคลาภลอตเตอรี่ สิบเจ็ด ใบ ไม่พลาดได้เลขเด็ดปลายประทัดกลับไปเสี่ยงโชคงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ นี้ค่ะ ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นายบุญประคอง ไม่น้อยอายุ ห้าสิบ ปีเจ้าของร้านซักรีดได้นำพวงมาลัย ขนมเปี๊ยะ ผ้าสามสี ชุดทหารและประทัด หนึ่งหมื่น นัด มาแก้บนกุมาร น้องเก้าเลิฟเลิฟหลังจากถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สอง ตัว สามสิบแปด งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ จำนวน สิบเจ็ด ใบรวมเป็นเงิน สามหมื่นสี่พัน บาท ตัวเผยว่าช่วงในวันที่ออกตนได้ขอพรกับกุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟ เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ประกอบกับได้ยินข่าว ที่ผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงิน สามสิบ ล้านมาแล้ว อยากได้โชคบ้างจึงมากราบไหว้พร้อมกับอธิษฐาน บนบานศาลกล่าวจากนั้นได้เขย่าเซียมซีสองครั้งได้เลขสามกับเลขแปดเพื่อเสร็จสิ้น เข้าไปกระซิบข้างๆหูกุมาร น้องเก้าเลิฟเลิฟตามสูตร คนที่ขอโชคลาภได้กระซิบกันโดยกระซิบว่าหากได้โชคขอเขย่าเซียมซีเลขสามแปดที่เขย่าได้จะกลับมาจุดประทัดแก้บน หนึ่งหมื่น นัด จากนั้นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆภายในวัด เอาเลขท้าย สามแปด อย่างเดียวได้มา สิบเจ็ด ใบ รอลุ้นจนกระทั่งสลากกินแบ่งประกาศเลขท้าย สอง ตัวเลข สามแปด ถึงกับเฮ ลั่นบ้านทีเดียว สำหรับวันนี้จึงเตรียม ดอกไม้และชุดทหารรวมถึงประทัด หนึ่งหมื่น นัด จุดถวายแก้บนตามที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้ พร้อมกับเลขประทัดได้มา สี่ แปด สี่ และ หนึ่ง เจ็ด พร้อมกับไปจุดเทียนมงคลปรากฏว่าได้เลข สองหนึ่งหก ถือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขหางประทัดหรือเลขธูปมงคล ตนเชื่อว่ากุมารน้องเก้าเก้าให้โชคอีกครั้ง เช่นกันตนก็นำเอาเลขหางประทัดและเลขธูปมงคลที่จุดถวายนั้นนำไปเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ หากครั้งนี้ได้โชคจะกลับมาแก้บนใหญ่ให้ตามที่กระซิบบนบานศาลกล่าวไว้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง โชคดีถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์